บอกครับว่าตอนนี้ก็คือกระบวนการขันหมากที่เดินทางเข้ามาสู่ขอนั่นเองนะครับ ต้องนำเรียนว่าการที่คู่บ่าวสาวจะลงหลักปักฐานเพื่อสร้างชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแบบสมบูรณ์แบบ การเจรจาสู่ขอของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญนะ เพื่อที่ให้คู่บ่าวสาวนะได้ใช้ชีวิตคู่กันนั่นเองนะ และวันนี้เราเห็นว่าพ่อสื่อแม่ชักได้ทำหน้าที่นะตามประเพณีโบราณนะ โดยเฉพาะคุณตานะ คุณตานะครับ สดินะ และก็คุณยายลัดดา สัสดีอำไพนั้นยืนรับรอรับบรรดาท่านผู้มีเกียรติและขบวนขันหมากกันอยู่ เอาต่อไปประตูเงินประตูทองประตูแก้ว เตรียมพร้อมเลยนะฮะ ประตูเงินประตูทองประตูแก้ว ว่าในส่วนของท่านดร.ธราวุฒิ กิ่งโชคของเรา ใจถึงหรือเปล่า นะ ท่านเศรษฐีใจดีอ่ะ เอาแก้วมาเกยแล้วเขยมาให้ด้วย ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวประตูเงินประตูทองประตูแก้วนะจ๊ะ นะ เพราะตอนนี้แน่หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนโชคดีนะ ทางดร.ธราวุฒินะ กิ่งโชค อยากเห็นเจ้าสาวแล้วล่ะ ว่าสวยขนาดไหนอ่ะนะ เมื่อเช้าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันไปแล้ว แต่ในช่วงนี้แน่นอนที่สุดครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆ นะครับ เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นท่านพันตำรวจเอกณัฐพล คุณณภาพร กิ่งโชค วันนี้ก็มีความสุขนะ แต่ต้องบอกว่าคุณแม่